สวัสดีค่ะทุกๆคนดีจ้าพามาชมต้นสะแบงอีกแล้วค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ยี่สิบเอ็ด มีนาสองห้าหกเจ็ด นะคะ มาชมต้นสะแบงอีกแล้วแล้วก็ดอกสะแบงนะคะ ดูสิคะดอกสะแบงนะคะ ดอกแดงๆสวยงามอีกแล้วเหมือนเดิม ช่วงนี้เป็นเทศกาลของต้นสะแบงแถบบ้านนิชานะคะ มาชมบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา เสียงนกเสียงกา นะคะ บรรยากาศตอนเย็นๆนะคะ ดูสิคะ แล้วก็มาชมดอกสะแบงสีแดงสดใสมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะแดดพอดีนะคะ วันนี้มาอีกรอบนึงนะคะ มาอีกรอบนึง มาชมดอกสะแบงแล้วก็ต้นสะแบงนี่คือใบสะแบงนะคะ อีกรอบนึงค่ะดิชาก็ยืนอยู่ใต้ต้นสะแบงนะคะ ยืนอยู่ตรงนี้ที่เดิมอยู่ใต้ต้นสะแบงนะคะ ทุกๆคนนะคะ เอากำลังใจมาฝากทุกๆคนนะคะ ทุกๆคนดูสิคะดีค่ะ ดอกสะแบงสีแดงสดใสนะคะ ทุกๆคน วันนี้หน้าก็สะท้อนแดดเลยนะคะ เพราะว่าแดดส่องตรงเป๊ะพอดีดีเห็นไหมคะ ทุกๆคน ดอกสะแบงสีแดงมากๆเลยนะคะ ทุกๆคน เดี๋ยวดิชาจะจับลงมาใกล้ๆนะคะ ทุกๆคนไปให้ชมอีกชมชัดๆกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ชมดอกสะแบงชัดๆสีแดง สีแดงสดๆกันเลยวันนี้นะคะ เพราะว่าบางเวลาถ้าเราไปถ่ายไม่ถูกช่วงนะคะแดดไม่ส่องแล้วก็ส่องไม่ได้มุมก็ไม่ได้สีแดงนะคะ ก็จะเป็นสีคล้ำๆนะคะ แต่ตอนนี้เป็นสีแดงสดใสมากๆเลยนะคะ ทุกๆคน เห็นไหมคะนิชาก็พยายามอย่างยิ่งนะคะนิชาพยายามอย่างยิ่งที่จะเอาความสวยความงามของธรรมชาติของดอกไม้ธรรมชาตินะคะ ต้นสะแบงต้นของเขาก็จะอยู่ข้างหลังนิชาเห็นไหมคะอยู่ข้างหลังนิชา แล้วต้นนี้ก็คือดอกของเขานะคะ สวยงามมากๆดูสิคะทุกคนนี่นะคะ เห็นไหมคะทุกคนสวยงามมากๆเลยนะคะ ทุกๆคนเห็นไหมเห็นไหมนี่ค่ะนิชาก็พยายามดึงลงมาให้ได้เห็นชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดูแล้วดูอีกดูแล้วดูอีกนะคะ ชมแล้วชมอีกนะคะ ทุกๆคนสวยงามไหมคะ ดูสิคะดอกสะแบงสีแดงสดใส สีสวยงามมากๆเลยทีเดียวดูสิคะ สีสดใสแล้วก็สวยงามมากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ สวยจริงๆนะคะ สวยมากนะคะ อยากจะให้ทุกคนได้เห็นนิชาก็ชอบนะคะ ดอกสะแบงชอบมากๆ ชอบมากๆนะคะ ดอกไม้สีแดงก็สดใสนะคะ มองดูตอนไหนก็สบายตาสบายใจนะคะ ทุกๆคนเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมเห็นไหมดีค่ะ แดงสดเลยนะคะ ทุกๆคน แต่การขึ้นก็ต้องระมัดระวังเล็กๆน้อยๆนะคะ เพราะว่าดิชายืนอยู่บนตั่งนะคะ ยืนอยู่บนเก้าอี้นะคะ ก็เอามาให้ดูนะคะ ดูได้เท่านี้นะคะ เพราะดูใกล้กว่านี้ก็เสี่ยงอันตรายเหมือนกันนะคะ เรายืนไม่นิ่งนะคะ ก็นิชาก็เอาดอกสะแบงสีแดงสวยๆไปให้ทุกคนได้ชม เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ สวยงามมากๆเลย